ผมนายณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลนะครับ ท่านประธานครับผมขอหารือสองประเด็นนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนมานะครับขอหารือผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับสองประเด็นนี้โดยตรงนะครับเรื่องแรกนะครับ ขอให้ ต่อไฟฟ้าเข้าสู่โรงเรียนแม่กลองใหญ่แม่กลองน้อยและสถานบริการสาธารณสุขชุมชนร่มเกล้าที่ห้านะครับ ท่านประธานครับ หมู่บ้านแม่กลองใหญ่แม่กลองน้อยผมได้หารือตั้งแต่สมัยอยู่ที่ ที โอ ที แล้วนะครับจนบัดนี้นะครับหมู่บ้านนี้ยังไม่ได้รับต่อไฟฟ้าทั้งๆที่ไฟฟ้าผ่านหน้าสถานีบริการสาธารณสุข นะครับไม่ถึงสิบเมตรนะครับติดที่หลักกิโลเมตรที่เก้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ไม่สามารถต่อไฟฟ้าเข้าชุมชนได้นี่นะครับนี่เป็นปัญหาที่การเรียนการสอนนะครับมีคอมพิวเตอร์อยู่ในโรงเรียนท่านจะเห็นนะครับว่าต่อหม้อนั้นนะครับอยู่ข้างๆสถานีอนามัยแต่ย้ายไปตั้งไว้ในเขต เจ้าหน้าที่ของ ดูแลป่าไม้สามารถทำได้เสาไฟก็อยู่ที่เห็นนะครับปักเสาพาดสายจากอำเภออุ้มผางมาที่อำเภอพบพระหนึ่งร้อยห้าสิบกว่ากิโลเมตรสามารถปักเสาพาดสายได้แต่ในเข้าหมู่บ้านไม่ได้ครับอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องเร่งด่วนแก้ไขนะฮะคอมพิวเตอร์นะครับ เนื่องจากกระแสไฟฟ้าไม่เสถียรก็เป็นสุสานคอมพิวเตอร์อยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียวการศึกษาไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเน็ตประชารัฐการศึกษาของโรงเรียนนี้เป็นศูนย์ครับท่านประธานครับประเด็นที่สองครับขอหารือ ให้ คืนงบยุทธศาสตร์ ยี่สิบสี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ให้กับ โรงเรียนบ้านห้วยเหลืองตำบล แม่ท้อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับเพราะเคยได้งบยุทธศาสตร์มาแล้วแต่เนื่องจากได้ยุตินะครับเลิกสัญญาเลขที่ ที สี่สี่ศูนย์ทับสองห้าหกศูนย์ นะครับในวันที่ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ ป่าสงวนอันนี้เป็นปัญหานะครับท่านประธานครับ ขอ ฝากท่านประธานนะครับในหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติในสภาผู้แทนราษฎรกฎหมายที่ออกมานะครับ จะต้องไม่ลิดรอนหรือสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทุกชุมชนนะครับโดยเฉพาะ สี่ พันหนึ่งร้อยกว่าชุมชนขอเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์ทุกหมู่บ้านทุกชุมชนนะครับกลุ่มเปราะบางนะครับสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานโดยเฉพาะ อำเภออุ้มผางนะที่ถูกน้ำท่วมเกิดจากอุทกภัยนะครับนี่คือปัญหาใหญ่ที่จะต้องได้รับการแก้ไขแต่ติดเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่อยู่ในป่าสงวนอุทยานจึงไม่ได้รับการแก้ไขจึงขอฝากท่านประธานไปให้ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้แก้ไขความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับท่านประธานครับการศึกษาของประเทศไทยคืออนาคตของประเทศก่อนที่เราจะไปศึกษาอวกาศนะครับขอให้ศึกษากลุ่มชายขอบกลุ่มเปราะบางทุกกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์ให้ได้ทัดเทียมเท่าเทียมหลุดพ้นจากความเหลื่อมล้ำของประเทศนี้ซึ่งประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่มีการเหลื่อมล้ำมีความเหลื่อมล้ำขอให้จัด
ท่านณัฐพลนะ ณัฐพลครับ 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 ครับ ณัฐพลครับเกินเวลา ครับ ครับ
สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทุกชุมชนในประเทศไทยให้ทั่วถึงเท่าเทียมกันเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างและเราจะไม่อายกับนานาประเทศว่าความเหลื่อมล้ำในประเทศนี้
ณัฐพล ครับ
เราได้แก้ไข
ครับ
อย่าง เป็นอาณาประเทศแล้วครับท่านประธานครับขอขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ